558 นะครับ สวนกันนะครับ 558 ครับ สวัสดีช่วงบ่ายนะครับผม เราอยู่กันที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับ มาชมขบวนรถสปรินเตอร์นะครับขบวน 998.11 กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ผ่านมาแล้วครับมีไฟมาแล้ว ผ่านโรงโม่นะครับ ไปแล้วครับ Sprinter 998 จุกเสม็ดกรุงเทพหัวลำโพงผ่านแกรนด์แคนยอนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ